ยากจน พ่อหนูก็ไม่มี พี่น้องก็แยกย้ายกันไปเติบโตมีครอบครัว ตอนนี้ที่บ้านหนูก็เป็นหนี้ หนูต้องหาเงินใช้หนี้ ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากทำบัตรแรงงานหรืออะไร หนูอยากทำ แต่ ทางหนี้ทางบ้านหนูก็ต้องใช้
สวัสดีครับ FCTP FC ทุกท่านนะครับ สาวลาวผู้นี้นะครับไปไม่รอดนะครับ ในที่สุดก็ต้องกลับไปอยู่บ้านที่ประเทศลาวเนาะตอนนี้ลำบากแล้วนะครับตกงานไม่มีใครจ้าง ก่อนหน้านั้นนะครับก็ทำงานอยู่กับนายจ้างที่ไทยเนาะ อยู่กินกับนายจ้างนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักต่างๆไม่ต้องเสียนะครับเพราะว่ากินอยู่กับนายจ้าง ได้รับเงินเดือนเดือนละ 12,000 ได้เยอะแล้วนะครับแต่ว่านางคนนี้นะน้องคนนี้นะ กลับไม่ สำนึกไม่รู้สึกรู้สานะครับยังคิดว่าตนเองนี่ได้ค่าจ้าง ต่ำกว่าคนไทยนะครับ คนไทยก็ได้วันละ500เนาะเดือนละ 15,000 แต่ว่าคนไทยลูกจ้างคนไทยเหล่านั้นนะครับ เขาอยู่ข้างนอกเขาต้องไปเช่าบ้านอยู่เองนะครับอาหารการกินต่างๆเขาต้องซื้อหากินเองนะครับ คนไทยทำงานเป็นกะเป็นเวลาใช่ไหม แต่ว่าสาวลาวคนนี้นะครับอยู่กับนายจ้างอยู่ในบ้านเขานะครับเวลาบางครั้งบางคราวนายจ้างก็อาจจะเรียกใช้บ้างเป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าอยู่กับนายจ้างอยู่ที่บ้านเขานะครับแต่น้องคนนี้ลืมคิดเพราะว่าตัวเองนะ มี ที่พักฟรีค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสียอาหารการกินก็กินอยู่กับเถ้าแก่นะครับกินกับนายจ้างทุกบาททุกสตางค์เงินเดือนได้รับเต็มๆเลยนะครับ 12,000 นะครับแต่ยังไป คิดว่าตัวเองนี่ถูกนายจ้างนี่ใช้งานมากเกิน ทำงานมากกว่าคนไทยนะครับซึ่งคนไทยเขาได้เดือนละ 15,000 แต่ว่าเขาอยู่ข้างนอกนะครับเขาไปเช่าบ้านกันอยู่เองตามลำพังนะครับค่ากินค่าอาหารต่างๆนี่ต้องหากินเองไม่ได้กินกับนายจ้างนะครับ แทนที่จะสำนึกเนาะตัวเองก็ ทำงานกับนายจ้างนะครับ ใบ ทำงานก็ไม่มีเนาะมีแต่พาสปอร์ตอย่างเดียว อยู่สุขสบายดีแล้วไม่ว่าดีนะครับ ยังไม่น่า มาทำคลิปแชร์นะครับแชร์ว่า ออกมาแชร์นายจ้างนะครับ ว่าใช้งานตนเองมากเกินนะครับทั้งที่บางสิ่งบางอย่างเนาะบางครั้ง เราอยู่กับนายจ้างก็เหมือนกับอยู่ในญาตินะครับมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่กับญาตินะครับบางครั้งบางคราวนายจ้างอาจจะใช้มาบ้างเนาะเรียกใช้งานนู่นนี่นิดจุกจุกจิกจิกนิดๆหน่อยๆนะครับเกินเวลาบ้าง ก็เพราะว่าอยู่ด้วยกันใช่ไหม นะครับอาหารการกินต่างๆก็ไม่ต้องซื้อนะครับแล้วยังออกมาทำคลิปนะครับท้าทายระบบ ท้าทายคนไทยนะครับอยากเด่นอยากดังนะครับ หลายครั้งหลายครานะครับ โดยที่น้องผู้หญิงคนนี้ไม่รู้สึกว่าตัวเองนี่ทำผิดนะครับในที่สุดก็ถูกนายจ้างเลิกจ้างนะครับต้องกลับไปทำงานที่บ้าน ไปทำนาที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับถึงเวลา มีหนี้มีสินนะครับไม่มีรายได้เข้านะครับตอนมาทำงานที่เมืองไทยดีๆดันมาสร้างปัญหานะครับแต่ตอนนี้ไม่มีใครจ้างแล้วนะครับ กลับไปที่ลาวไม่มีงานทำนะครับ แต่ถ้าหากจะเข้ามาทำงานที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งจะต้องมี บัตรทำงานนะครับมีใบทำงานด้วยนะครับไม่มีเงินทำนะครับ จะรู้สึกตัวอีกทีก็สายเสียแล้วนะครับไม่รู้ว่า จะมีคนไทยจ้างน้องผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานอีกไหมนะครับ เนื่องจากผู้หญิงคนนี้นะครับน้องคนนี้ได้สร้างปัญหา อย่างมากมายเลยนะครับออกมาท้าทายระบบนะครับอยากดังอยากดังนะครับ ท้าทายในโซเชียลนะครับในโลกโซเชียลบอกว่าอยากดังให้จัดทัวร์ลงมาเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะตอนนี้ กลับไปอยู่บ้านไม่มีงานทำนะครับร่ำร้องอยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทย แล้วทีนี้ใครจะจ้างล่ะครับนะครับอยู่กับนายจ้างแล้วไป แฉไปนินทานายจ้างออกสื่อนะครับหาว่าเขาใช้งาน มากกว่าคนไทยนะครับใช้งาน เยอะกว่านะครับได้ค่าแรงน้อยกว่าคนไทย โดยลืมไปว่าตัวเองอยู่กินกับเถ้าแก่ค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักไม่ต้องเสียสักบาทนะครับ ได้รับเงินเต็มๆสิ้นเดือนก็ได้รับเงินเต็มๆอาหารการกินกินกับนายจ้างหมดนะครับ มันอยู่ในบ้านเขาเนาะบางครั้งบางคราวนายจ้างก็เรียกใช้บ้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอยู่กับท่านอย่านิ่งดูดายเนาะมันก็เหมือนกับญาติในบ้านนะครับอยู่ในบ้านเดียวกัน บางครั้งบางคราวเขาก็ต้องเรียกใช้บ้างเป็นธรรมดา ไม่ใช่ว่าจะใช้ อยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่นะครับมันเป็นบางครั้งบางคราวที่ให้ เรียกมาช่วยงานนะครับ แต่น้องคนนี้ กลับไปคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าตัวเองนี่ ได้ค่าจ้างน้อยกว่าคนไทยนะครับ ซึ่งคนไทยได้เดือนละ 15,000 แต่น้องผู้หญิงคนนี้ลืมคิดไปว่าคนไทยเหล่านั้นเขาต้องไปเช่าบ้านอยู่เองอาหารการกิน ต้องกินกันเองนะครับไม่ได้กินกับเถ้าแก่นะครับ แล้วก็ปากแจ๋วอีกนะน้องผู้หญิงคนนี้ จึงทำให้ตกงานนะครับไม่มีใครจ้างตอนนี้ออกมาร่ำร้องของานทำกับคนไทย แล้วจะมีคนไทยคนไหนเนาะจะให้ความสงสารจะจ้างเขามาทำงานบ้างไหมนะครับ อยู่ดีๆไม่ว่าดีสร้างปัญหาให้กับตนเองนะครับสร้างความทุกข์ให้แก่ตนเองนะครับในเมื่อเรามาตั้งใจเข้ามาทำงานแล้วแทนที่จะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมทำงานไปนะครับเก็บเงินเก็บทอง เก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อไป เอาไว้สร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศลาวใช่ไหมมีเงินมีทองก็ส่งให้พ่อให้แม่ที่เมืองลาวนะครับสงบปากสงบคำอย่าไปสร้างปัญหาให้แก่ เฒ่าแก่นะครับอย่าไปสร้างปัญหาให้นายจ้างเขานะครับ อันนี้ตนเองก็ไม่มีบัตรทำงานเลยนะครับ work permit ก็ไม่มีอยู่กินกับนายจ้างนะครับ เนี่ยถ้าถูกจับนี่ก็โดนเลยนะครับ บัตรทำงานไม่มีนะครับ ยังไม่สำนึกนะครับผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ต้อง ร้องห่มร้องไห้ของานทำของกลับมาทำงานที่เมืองไทยนะครับจะมีใครจ้างไหมครับ ไปรับฟังกันเลยนะครับว่าสาวลาวผู้นี้เขาพูดยังไงนะครับ
หนูจะออกมาขอโทษเรื่องทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องบัญชี หนูขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด หนูทำแค่คอนเทนต์ แล้วก็เรื่องที่สองคือบัตรแรงงาน หนูยอมรับตรงๆว่าคือหนูไม่ได้มีบัตรแรงงาน หนูมีพาสปอร์ตท่องเที่ยว ก็คือตอนนี้หนูไม่ได้ทำงานแล้ว ขอโทษวิงวอนทุกคนหยุดเพียงเท่านี้ จบ ขอโทษจริงๆที่ทำให้เข้าใจผิด